นักสืบแถบสองคน ฝาแฝดโคตรเท่กางเกงแกเหมือนฉันปะเนี่ยลืมดู
กางเกงดำอ่ะ
ไหน โอเค ใครเขาเอาแผนที่มาไม่ใช่แผนที่ใครเขาเอาแมปมานะใครกันนะ
เจอไม่เอา
เธอไม่ได้เอามา ใบบัวมาเอามาต่างหากล่ะ ใบบัวบอกว่าอยากเล่นแบบนี้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใคร
ใบบัวมันบอกว่าอยากเล่นแบบนี้มากๆเลยมันเลยให้ฉันเอามา ใช่ไหมใบบัว แกหมาฉันมันนอนอืดมากเลยทำไมมันอืดจังวะ หมามันอ้วนตามเจ้าของเหรอ
ไม่อะหมามันอ้วนเฉย
เห็ นเขาบอกว่าสุนัขจะเป็นยังไงถ้าเจ้าของเป็นอย่างนั้นเว้ยฉันอ้วนใช่ไหมแล้วฉันขี้อ้อนมากฉันอยู่กับแม่ฉันชอบอ้อนแม่ใช่ปะมันก็จะอ้อนแม่ตามฉันเหมือนกันเหมือนมันเลียนแบบฉันนะแกทุกอย่างเลยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปวด
จริงๆนะ
ไม่ด่านของคุณวะ
หมาลูกแง่อะหมาลูกแง่หมาลูกแง่ แกคิดว่ามีตัวอะไรอุ้ยเจอตัวเต็ม เรามี quest จะล้างตัวเต็ม ทำไมจะเต้นแถวนี้วะ
แทปเปอร์ครับ
Trapper เหรอ
ใช่ใช่เจอแถบอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้
ใครเขาปั่นไฟอยู่แถวนี้เนี่ย ใครปั่นไฟอยู่บ้านล่างเจลใคร ใคร Who are you เอาแล้ว killer ขึ้นมาแล้ว
ใครปั่นวะเอ้ยใครถอนโทเทมวะ
เจลแสดงว่าเบลใช่ไหม
ใช่
อุ้ย killer วางแถบ
อยู่บนบ้านแล้วตอนเนี้ย
killer จุติด้วยไม่มีเสียงคำรามหรอฮู้อย่างนี้ด้วยเว้ย
ใช่
แบบฮู้เสียงหายใจแรงๆอะ แกมันกำลังขึ้นมาบนบ้าน
มันทุบเครื่องเฉย
ใช่มันทุบเครื่องมันก็จะขึ้นมาด้วยมันจะมาหาคน
ไม่คืนมันเปิดตู้
มันหาตู้มันหาตู้ แถบอยู่ข้างบ้านด้านขวา ขวาบ้านอะถ้าอยู่จะด้านหลังบ้านนะ
อ๋อ
ทำไมจะเต้นแบบนี้ยา
เออจะ
คุณโดนเหรอคุณเฮ้ยเปลี่ยนตัวเพศเปลี่ยนตัวเพศเอ้ยไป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 
เป็นตัวอย่างนี้เลยนะ
ไหนอะ ไม่มีใครมาเลยอะ เอา
มันนึกว่าฉันออกมาข้างนอกเปล่าวะ
เอา เอา
ไม่ อ๋ออยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
เอา
มันเดินวนอยู่ชั้นล่างอ่ะเออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เบลไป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 เพื่อนไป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  มาครับนักสืบคนนี้ครับ
มันเดินข้างนอก
อุ้ยติดหินติดหินคุณแล้วติดหิน คุณแล้วติดหินคุณแล้วติดหินตดหินตดหินก็มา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 
เป็นหิน มันทุบเครื่องเป็นหิน
อุ้ยติดหินติดหินคุณ แล้วติดหิน คุณแล้วติดหินคุณแล้วติดหินตดหินตดหินก็มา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  คุณเราตัดหินคุณเราตัดหิน
ตดเลยเหรอ
<laughs> คุณเรากลัวคุณทำไงดีอะผีหลอกอะคุณไม่มีไม้คุณไม้มันไปไหนเนี่ยแบบเนี้ย
ยังโดนไล่อยู่
อ้าว
โอ้ย
มัวแต่มองกับดักอยู่แล้วไม่ทันได้เห็น killer จะตีอะยังโหด ช่วยด้วยค่ะนักสืบแถบคนนี้อุตส่าห์ไปช่วยเลยนะแฝดต้องช่วยแฝดแล้ว
รอมันแขวนอยู่เดี๋ยวไป
แกพี่แกเขาหายใจฟืดฟาดในหน้ากากมากคือถ้าพี่แกคืออะทำไมเขาไม่ถอดวะ ทำไม
ใช่ไหม
ไม่หล่ออะไรเงี้ยเลยแบบว่าไม่อยากให้เห็นหน้าอะไรอย่างงี้เปล่า
มันอยู่ไหนอยู่นั่นปะ
ใจยังเต้นอยู่อะแต่รีบมาช่วยฉันเถอะ แกเร็วๆลงมา ลงมา เพื่อนก็ไม่มา เธอระวังนะแต่แถบมันไม่ได้วางหรอกเสียงยังใจเต้นอยู่เลยระวังหน่อย คุณ
เบาๆไม่เห็นหรอก
คุณมันมาคุณมันมา
อ้าว
ทำไมคุณโดนอ่ะ
มองไม่เห็นมัน กำนันมึงประกาศอะไรตอนนี้อีกแล้วเนี่ย
คุณเราไม่มีที่ฮิวอ่ะ
ตัวเดียวกันเด้
<coughs> killer ไปไหน
แม่งต้องคิดว่าเป็นเจลแน่เลยตอนเนี้ย
ชัวร์
พอแขวนขึ้นแล้วแม่งไม่เฟสสองแม่งหันมามองเบล
แกมันอยู่ไหนอ่ะ จริงเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยอย่างที่
<laughs> ฝาแฝดก็อย่างเงี้ยแหละ มีใครไปช่วยยัง
ไม่มีครับฆาตกรอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
จริงปะเดี๋ยวไปช่วยเจลอยู่
ยังอยู่เลยเนี่ยมองหาพี่อ่ะ
ไปยัง ไปยังไปยังไปยัง
เดินอยู่บ้านข้างครับ
โอเคช่วยนะ ช่วยนะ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 
เล่นกันอยู่สองคน
เสร็จแล้วฉีกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้วิ่งมาตามมาตามมาทางนี้อย่าเสียงดังจุจุ Heal me bro bro มา bro แกดูหลังไว้มาฉันจะดูหน้าให้
โอ้
<laughs> จังหวะชาวบ้านอีกแล้วอ่ะ
โอ้โอ้ หัวใจจะวายเลยเมื่อกี้
คุณ <laughs> คุณตรงนี้ไม่มีแถบคุณตรงนี้ไม่มีแถบอย่าเข้าไปนะ
ไม่พอฝั่งนู้นเฉยเลย
คุณฉันว่าเหมือนฉันใจเต้นนะ
โอ๊ย
เฮ้ยไม่เป็นไรมี อุ้ย มันเห็นเจลลี่แซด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 แล้วมันเห็นเจลลี่แซดมันเห็นเจลลี่แซด
ไอ้สองคนที่เหลือนี่ก็ปั่นไฟกันสมานฉันท์เหลือเกิน
อ้าว
โอ้ my god
คุณเราเฟสสองเลยว่า คือสองคนมันก็ขยันปั่นไฟกันจริงๆมีแต่เราสองคนที่โดนไล่เนี่ย
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ฝาแฝด ตำรวจเนี่ย ไปช่วยส
ทำไมมันคานไวจังวะ
ิ เอ้าก็มันมีนั่นไงฉันอยากโดนนะนี่ว่ะ
แถบคานไวไว
ก็แกเอา perk นี่มาคู่กันดิ
ไอ้พวก
perk ของลุงบิวที่ฟื้นตัวไปด้วยอ่ะ มันจะได้โอเคหน่อย
ก็เดี๋ยวฟื้นตัวไปแล้วก็ไอ้นี่ไป
เอาดิเอาให้มันสุดถ้าลุกเองได้ก็ลุกเลยมันมีลุกเองได้ครั้งหนึ่งอ่ะของลุงบิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเห็นฉันเอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงไม้มาไอ้สัตว์มา
ตาม เอา
อ้าว ไปริ้ว
แกฉันยังไม่อยากตาย โอ้จบละแกฉันยังอยากมีชีวิตรอด
มันเห็นอีกคนหนึ่งแล้วด้วยมันเห็นอีกคนหนึ่งแล้วด้วยเมื่อกี้มันเห็นอีกคนหนึ่งแล้ว
อีกคนนึงต้องลงมาช่วยเจลแล้วแหละ ไม่มาเหรอ
เฮ้ยจะหลุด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 
เฮ้ยถ้าหลุดแล้วช่วยฉันหน่อยหลุดแล้วช่วยหน่อย
จะหลุด ไอ้เหี้ยเสาอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
บ้าจริง
90 90 99%
99เหรอ แกที่จริงอ่ะเพื่อนมันอยากให้เพื่อนมาช่วยฉันก่อนไม่ได้เหรอวะแล้วค่อยไปจุ้มอีกคนนะเพราะแบบแกเข้าใจป่ะว่าฉันเฟส
เดี๋ยวตายหมู่
2จะเฟส3อ่ะ
เดี๋ยวตายหมู่แล้วไง
แกไฟฉายฉันยังใช้ไม่หนำใจเลยลุงนี้ไม่น่าเอามาเยอะเลยเนี่ย ตุยตุยตุย แก
ขอให้หมอนั้นโดนทุบปุ๊บนี่ปล่อยเลย
เอาจริงป่ะตอนนี้เราโดนแขวนกัน2คนเราก็ช่วยกันอยู่แค่2คนนะเอาจริงๆมันไม่มากันเลยอะ
<laughs>
แล้วแบบอย่างตาตะเกียแกคิดดูนะถ้าเป็นฉันฉันจะเลือกคนที่อยู่ห้องวีก่อนเพราะหนึ่งมันเฟส2จะ3แล้วแต่อีกคนนั้นน่ะมันนอนไปมันยังไม่โดนอุ้มเลยด้วยซ้ำจริงป่ะ
ใช่
killer rank 17อะแกแต่มันเก็บเราได้แกคิดดูดี
โอ้โห แรงนี่ลดมาขีดหนึ่งเลย
ดิ้นสิเพื่อนจะเก็บไว้ทำซากอะไรจ๊ะเดี๋ยวฉันรอดูมัน2 คนก่อน
ไม่ดูเรา จะเล่นเกมอื่นแล้ว
ไม่เล่นอีกตาหนึ่ง
จะเล่นเรนโบว์
อย่าพึ่งนี่
เมื่อกี้จะบอกเองว่าอีกรอบหนึ่ง
ชิ
จะมาขอเพิ่มได้ยังไง
แต่อย่าเพิ่งออกนะ
ออกแล้ว
รอดูเพื่อนออกแล้วเหรอ killer มะเร็งคือมันจุติไงแต่ว่า
จะออกแล้ว
rank มัน17สงสัยมันเขาจะเล่น killer มั้ง เดวิดไม่ดิ้นละ อีเมก อีเมก ตายไปแล้วตายหมดถ้าพวกเราไม่รอดคนอื่นก็ไม่ต้องรอด
<laughs>
แล้วอีเดวิดทำไมไม่ดิ้นเลยเนี่ยน่าจะดิ้นสักหน่อย อ่ะลองเสี่ยงดวงหลุดจากตะขอสิลูกลองดูสิ แกทำไมเขาไม่ดิ้นวะ
ยอมแพ้แล้วเปล่า
อ้าวเร็วเสี่ยงลบนี้ ไม่หลุด <laughs> GG GG killer rank 17เดี๋ยวมาดูรอ perk killer กัน เดี๋ยวมาดูรอเดี๋ยวมารอดูสนุกหรือเปล่า ก็สนุกแหละกลางๆ
โดนไปจุดเดียวแล้วเมื่อกี้
จะให้ไป3จุด2จุดได้ไหมไม่ได้ละ โอ้โหแก
เดี๋ยวให้มันจุดเดียวไปเลย
ทุกๆ30วิกับดักหมีจะถูกสุ่มติดตั้งขึ้นมาว่าและ แบบมันไม่ต้องไปวางแถบเองมันจะสุ่มขึ้นมาไว้ตาม map
เป็นตีนจัด
add-on มันอะ แล้ว โอ้ perk มันก็ไม่ได้โหดมากนะ ใครโทรมาคะเนี่ย